นี่กาผู้รับเหมาลักเครื่องปั่นไฟจำนำเต็นท์รถเน่าคือว่าจังสันนอบาทที่นี่นะฮะกันจอมพลังผ้านายรุ่งชัยอายุสามสิบสามปีครับซึ่งก็เป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์หลังถูกนายเหย้า นะครับซื้อเหล้าซื้อว่านายเหย้าครับซึ่งก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับได้ขโมยเครื่องปั่นไฟนะเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้ากับบ่น้อยนี่เนาะเครื่องปั่นไฟฟ้าไหม <laughs> เออเออไปจังไดพากันได้ไปลักได้จังสั่นนะครับไปจำนำเต็นท์รถในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพิ่นว่านะครับ ซึ่งกับผู้เสียหายพยายามติดต่อขอคืนแต่เจ้าของเต็นท์อ้างว่า ได้ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วก็นำหลักฐานมาติดต่อรับของคืนเด้อนะครับโดยจะต้องเสียค่าไถ่ถอนคืนเด้อเพราะว่านะครับมีคนเอามาจำนำเราบ่ได้อิหยังเด้อวันต่อไปเอ่อเอ่อพร้อมกับดอกเบี้ยอีก สองพัน บาทผลในวันธรรมดานะจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับซึ่งกับพันตำรวจเอก พิสุทธิ์จันทราสุวรรณผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์เปิดเผยว่าได้จับกลุ่มนายเหย้าได้แล้ว นะซึ่งให้การรับสารภาพก่อเหตุอีหลีนั่นละนะจำนวนต่อหลักฐานพี่น้องครับนะฮะ ส่วนทางเต็นท์รถนะครับได้เห็นไล่สดกันจอมพลังกะเกิดความบ่สบายใจนะซึ่งก็ติดต่อมาว่าบ่ทราบว่านายเหย้าไปก่อเหตุขโมยเครื่องปั่นไฟและก็ยินดีที่จะคืนเครื่องปั่นไฟดังกล่าวให้กับทางผู้เสียหายโดยบ่รับเงินใดๆทั้งสิ้น <laughs> ตอนแรกเสียวดอกพร้อม สองพันนะครับบัตรที่นี่กะนะฮะเปลี่ยนแล้ววันต่อไปกลายเป็นว่ารับของโจรเนี่ยบ่เป็นธรรมดานะหมอนี่ลักไปวันต่อไปก็บ่ถามต้นสายปลายเหตุให้ดีๆเนาะนะฮะว่าเจ้าเอามาจากสายซะแล้วแม่นบ่นะครับ